บอสบิ๊กและ FC ทั้งประเทศอึ้งเมื่อเจนนี่ทำแบบนี้กับอาจารย์อ้น แล้วอยากให้เจนนี่ออกมาขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำในงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไปดูกันดีกว่าว่าเจนนี่ทำอะไรพูดอะไรค่ะ
ฮะ
มึงจะหมอลำกรหาเหี้ยอะไรไม่ต้องหมอลำกรแล้ว
ไม่ยังเหรอฟ้าเอ้ยฟ้าห้องขวมขวมน้องข้าง
นี่ค่ะ จนบอสบิ๊กเห็นเนาะก็เลยออกมาบอกว่าออกมาเม้นว่าเจนนี่เมามากขอกราบ ขออภัยอาจารย์อ้นแขนคิวบรมครูด้วย แล้วอาจารย์อ้นเห็นคลิปนี้เนาะที่ FC เอามาลง เพราะว่าทุกคนเอามาลงนี้ไม่อยากให้ทัวร์ลงนะ อยากให้น้องน่ะปรับปรุงในตัวเอง ว่าน้องควรเปลี่ยนในจุดนี้จุดนี้ ครั้งต่อไปน้องจะได้ปรับปรุงไม่ดื่มไม่อะไร รู้ว่าตัวเองดื่มไม่ไหวก็ดื่มเบาๆ อย่าทำให้ขาดสติแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคนทำผิดก็ต้องออกมายอมรับผิดแล้วล่าสุดน้องเจนนี่ก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษด้วยนะคะ แล้วทางผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกและน้องโกกีก็ได้ออกมาโพสต์อยู่ว่าออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของตัวเองอยู่นะคะว่าเนี่ยค่ะน้องโกกีออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดเลยว่า จากกรณีที่มีเด็กในค่ายผู้ดูถูกและไม่ให้เกียรติแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในนามผู้บริหารค่ายเพลง ต้องกราบขออภัยท่านอาจารย์อ้น และขออภัยแขกทุกท่านที่มาร่วมในงาน ทั้งนี้ส่วนหนึ่งความผิดพลาดมาก็มาจากทางเราที่ไม่ได้ควบคุมสถานการณ์ ภายในงานไว้ให้ได้ดี จึงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ทางนี้ทางค่ายขอน้อมรับผิด และรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และทางค่ายจะเรียกคุยกับศิลปินดังกล่าว เพื่อรับผิดชอบและแก้ไข ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจเลย จะ ให้น้องรับ จะน้อมรับไปปรับปรุงและแก้ไขต้องขออภัยทุกท่านด้วยค่ะแล้วก็ทุกคนแฟนคลับทุกคนก็บอกว่าเห็นศิษย์อาจารย์อ้นออกมาตำหนิหลายคนอยู่ เพราะว่าเห็นเจนนี่ทำพฤติกรรมแบบนี้กับอาจารย์มันก็ไม่เหมาะสม แล้วทางอาจารย์อ้นก็มาตอบ ในคลิปนี้อยู่นะคะ ของแฟนคลับที่เอาไปลงเนาะอาจารย์อ้นก็มาตอบเองเลยว่า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยครับค่ะ แล้วแฟนคลับคนนี้ที่เป็นคนเอาคลิปสั้นๆนะมาลง ก็มาตอบอาจารย์อ้นบอกว่า ขอโทษแทนน้องเจนนี่ด้วยนะคะ ที่นำคลิปนี้มาโพสต์ เพื่อในครั้งต่อไปน้องจะได้มีสติมากกว่านี้ และขอโทษอาจารย์ด้วยนะคะ ที่นำคลิปมาลงค่ะ แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แฟนคลับก็เข้ามาขอโทษด้วย แล้วก็ทุกคนก็ตกใจเนาะแล้วก็ take care อาจารย์อ้นค่ะ ทุกคนก็คือเข้าใจค่ะ ทุกคนเข้าใจว่าในสถานการณ์นั้นน้องไม่มีสติควบคุมสติตัวเองไม่ได้เลย น้องก็ไม่ได้มองว่าเป็นใครอะไรยังไง แต่ทีนี้ทางผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเขาก็น้อมรับที่จะ ปรับปรุงและก็เตือนศิลปินและจะให้น้องเจนนี่อะค่ะ ไปขอขมาอาจารย์อ้น เพราะล่าสุดทางค่ายค่ะ ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ ได้ออกมาโพสต์ค่ะล่าสุดเลยออกมาโพสต์ว่าในส่วนของดราม่าเจนนี่ทางผู้บริหารได้พูดคุยกับทางอาจารย์อ้นแคนเขียวหลังงานจบตั้งแต่เมื่อคืนเรียบร้อยหลังจบงานและเย็นนี้น้องเจนนี่จะเข้าไปพบอาจารย์เพื่อขอขมาท่านค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นการดีมากๆทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ในตอนที่ตัวเองมีสติก็ต้องออกมายอมรับในทุก สิ่งที่ตัวเองทำพลาดไปเนาะเนี่ยค่ะ ก็คือทำถูกต้องแล้วทางผู้บริหาร ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กอย่างเงี้ยน้องโกกีหรือทีมผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ต้องออกมายอมรับในตัวศิลปินตัวเองที่ทำผิดพลาดในครั้งนี้ค่ะ แล้วไปฟังกันดีกว่าว่าน้องเจนนี่เนาะออกมาขอโทษหน้าเพจส่วนตัวของน้องแล้ว ก่อนที่น้องจะไปขอขมาอาจารย์อ้นในคืนนี้เนาะน้องก็ได้ออกมาพูดเลยค่ะ น้องก็ได้ออกมาโพสต์นี่ค่ะ ล่าสุดเลย เพจเจนนี่ C4 โตเกียวนี่นะคะ เพจนี้นะคะ เนี่ย น้องก็ได้ออกมาโพสต์ว่า หนูไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น หนูรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากใจค่ะ หนูกราบขอโทษขอขมาอาจารย์อ้นแคนเขียว FC อาจารย์ ลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนจากใจ หนูน้อมรับความผิด และพร้อมแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดตรงนี้จากใจ หนูกราบขอโทษบอสบิ๊ก ขอโทษค่าย ขอโทษแขกทุกท่านในงาน ขอโทษพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านจากใจ นี่แหละค่ะ คนจริง คนทำผิดก็ต้องออกมารับผิดโดยเร็วเนาะ พี่น้องไปฟังกันดีกว่าว่าน้องเจนนี่ว่าจังไดแน่
ต้องกราบขอโทษอาจารย์
ในส่วนนี้อะค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกนะคะ หนูได้ทราบข่าวเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยหนูต้องกราบขอโทษนะคะ อาจารย์นะคะ หนูขอโทษอาจารย์นะคะ อาจารย์อ้นแคนเขียว ขอโทษบอสบิ๊กขอโทษแขกทุกคนที่อยู่ในงาน ขอโทษ FC ทุกท่านนะคะ หนูรู้สึกผิดจากใจจริงๆนะคะ ด้วยเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ ได้ดื่มแล้วก็เมาจนพลั้งปากพูดคำพูดที่รุนแรงกับอาจารย์อ้นนะคะ ซึ่งตัวหนูเองไม่ได้รู้ตัวเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนอกจากน้อมรับความผิดนะคะ
อืม
และทางหนูไม่ได้นิ่งนอนใจกับความผิดพลาดที่หนูได้พลั้งปากพูดกับอาจารย์นะคะ ได้ติดต่อกับอาจารย์ไปแล้ว หนูอยากไปกราบขอขมาอาจารย์จากใจจริง ๆนะคะ หนูรู้สึกผิดจริง ๆ แล้วก็หนูต้องกราบขอโทษอาจารย์จากใจจริง ๆ เลยค่ะ ที่ได้พลั้งปากพูดไปด้วยการดื่มแล้วก็ขาดสติ หลังจากนี้หนูก็จะเบากับการดื่ม แล้วก็จะมีสติให้มากขึ้นนะคะ
อืม
หนูขอโทษ FC ทุกคน หนูขอโทษบอสบิ๊กหนูขอโทษทุกๆคนเลยนะคะ ขอโทษจริง ๆ คือขอโทษอาจารย์โอ้นจากใจ แล้วก็FC อาจารย์โอ้นนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์โอ้นนะคะ หนูต้องกราบขอโทษขออภัยจากใจจริง ๆ นะคะ หนูเมาและหนูไม่มีสติตรงนั้นจริง ๆ นะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะใช้คำพูดตรงนั้นจริง ๆ นะคะ หนูเมาและหนูขาดสติจริง ๆ นะคะ หนูอยากไปกราบขอขมาอาจารย์จากใจจริง ๆ หนูขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียว
นี่ รู้ว่าตัวเองทำผิดก็รู้จักออกมาขอโทษ แฟนคลับทุกคนก็ให้อภัยได้ค่ะ เพราะในตอนนั้นน้องเจนนี่ไม่มีสติเลยค่ะ และเหล่าแฟนคลับเนาะก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหลายๆคนก็ให้กำลังใจบอกว่าผิดพลาดแก้ไขได้ แล้วคนนี้ก็เลยบอกว่ารอบหน้าไม่ว่างานอะไร แนะนำให้บอสสั่งเด็กในค่าย no แอลกอฮอล์น่าจะดีนะคะ ผิดแล้วขอโทษทุกคนไม่ควรว่าน้องค่ะ เป็นกำลังใจให้ ก็คือแต่ละงานบอสบิ๊กจะเต็มที่อยู่แล้วกับแอลกอฮอล์แต่ว่าเขาก็คงได้รับบทเรียนแล้วแหละ ทางค่ายคงได้รับบทเรียนแล้วก็คงจะเตือนสติศิลปินในค่ายของตัวเอง ให้ดื่มเบาลง แต่การลดก็คงลดไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่ามันเป็นยุคสมัยของมันค่ะพี่น้องยุคสมัยในการสังสรรค์ในการดื่มเนาะก็พูดคุยกันเฮฮาอะไรสนุกสนานได้ แต่ว่าการดื่มมันก็ทำให้คนขาดสติแบบนี้ ถ้าจะดื่มก็ต้องเบาๆได้ ก็คือควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้นี่แหละค่ะ มันก็เป็นบทเรียนบทหนึ่งบทเรียนที่ยิ่งใหญ่เลยแหละสำหรับน้องเจนนี่เนาะแล้วก็สำหรับหลายๆคนมันก็สามารถเตือนหลายๆคนได้เนาะว่าการดื่มมันก็ทำให้ขาดสติได้ทำให้เสียหายทำให้ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างแล้วคลิปหลุดหลายๆคลิปของน้องเจนนี่เยอะมากในท่าเต้นที่ไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่นเจอแฟนคลับถล่มมากมายแต่ ยังดีที่น้องรู้ตัวทันออกมาอัดคลิปขอโทษ ขอปรับปรุง และก็ให้โอกาสน้องด้วยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเจนนี่ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปให้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ